จุดเริ่มต้นของรายได้ พันเหรียญหรือประมาณ สามหมื่น บาท เราจะเริ่มจากคลิปนี้แหละทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเป้าหมายที่ป๊อปตั้งให้นักเรียนเพจของเราอยู่แล้ว ถ้าคุณติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นหรือเพิ่งจะมาเจอกันตอนเนี้ย บอกไว้เลยว่าเรามี challenge หนึ่ง challenge ก็คือไม่ว่าคุณน่ะจะเรียนคอร์สใดๆก็แล้วแต่ หรือแม้แต่อ่ะเรียนหน้าเพจ ถ้าคุณทำรายได้ที่ หนึ่งพัน เหรียญได้แล้ว แคปหน้าจอเอาไปโชว์ที่นี่เลยจ้ะ อ่า แล้วก็รับรางวัลนะคะ ป๊อปมีรางวัลก็คือป๊อปจะเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อสำหรับนักเรียนไม่ว่าคุณจะอยู่คอร์สไหน หรือว่าเรียนหน้าเพจ อ่ะ เรียนหน้าเพจคุณก็แคปมาเลย เรียนเนี่ย เรียนหน้าเพจค่ะครู แล้วตอนนี้คือรายได้ หนึ่งพัน เหรียญแล้ว ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่เรียนกับป๊อปไม่ว่าคอร์สใดก็ได้ จนตอนนี้มีรายได้ หนึ่งพัน เหรียญแล้วนะ คุณอย่าลืมแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอหลักฐานของคุณทักไปที่ ไลน์ แอดเลย แล้วก็มารับรางวัลค่ะ ก็มีรางวัลให้เลือก ซึ่งบอกเลยว่า จึงแน่นอน เออ แต่ถ้าใครที่เพิ่งจะเจอกัน เราจะเริ่มต้นไปเลยด้วยกันตอนนี้ ก็บอกเลยว่า ไป step by step ถ้าคุณตั้งเป้าเดียวกัน ตั้งไว้เลยค่ะ เป้าเดียวกันเราจะได้คุยกันง่ายๆ มันจะได้แบบไป way เดียวกันทางเดียวกัน รายได้ หนึ่งพัน เหรียญแรก เออ ไป ไปดูกัน นี่ อ่า บ๊อบก็ไปทำ step by step มาไว้ให้เลย แบบฉบับจับมือทำเลย เนี่ย เออ ดิทำ digital product หนึ่งชิ้นที่แก้ปัญหาบางอย่างได้ แล้วปล่อยขายตลอดเวลาด้วยระบบง่ายๆ ก็คือ Etsy นั่นเอง อ่ะ step by step อันแรกก่อนก็คือเลือกก่อน อ่ะ เลือกให้ ChatGPT คิดสินค้าแทน อันนี้บอกหลายรอบแล้ว เริ่มได้เลย โอเคไหม อ่า ก็คือแบบว่าเนี่ยเป็นแม่บ้านจัดการเวลาแต่ไม่มีเวลาเรียนสายพลังงานอยากทำ manifest อยาก manifest แต่ไม่รู้จะเริ่มเขียนอะไรอะไรเงี้ย ก็คุณก็คิดมาเลยค่ะว่าตอนนี้อยากทำอะไร หรือถ้าคุณไม่แน่ใจคุณถาม ChatGPT ให้เขาช่วยคุณคิดไอเดียว่า product แรกของคุณที่เราจะไปเริ่มต้นพันเหรียญแรกกัน เราจะไปใช้เป็นตัวทดลองเป็นตัวเรียนรู้ เอาอะไรดี เดี๋ยวเขาจะมาเป็นหางว่าวให้คุณเลือกเลย เออ พอเราเลือกได้เสร็จคุณก็ทำสินค้านี่ ทำสินค้าให้เสร็จ เน้นว่าทำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน เพราะอะไร เพราะถ้ามันใช้เวลาสองวันคุณจะเหนื่อยแล้ว คุณจะขี้เกียจ คุณจะมีแบบข้ออ้างใดๆทันทีแล้วมันก็ไม่เสร็จ โอเคค่ะ ย้ำว่าไม่ต้อง perfect แต่ขอให้คุณมี product เพื่อเราจะไปเปิดร้าน อ่า เราจะต้องเป็น step ก้าวแรกให้ได้ ยากที่สุดคือตอนที่เริ่มต้นนี่แหละ แต่เรามาเจอกันแล้ว เอาเป็นว่าถ้าอยากเริ่มต้นไปด้วยกันก็บอกว่าไปด้วยค่ะ แบบนี้ เออ พิมพ์มา ไปด้วยค่ะ แบบนี้จะได้รู้ว่า อ๋อ มีนักเรียนเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน แล้วก็ตั้งเป้าเดียวกันเลยคือ หนึ่งพัน เหรียญแรกของเรา อ่า เสร็จแล้วนี่คุณก็เลือก product ขึ้นมาเลย เราจะทำอะไร อ่า เคล็ดลับก็คือ ChatGPT ทำเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงมาก แล้วที่เหลือก็คือให้ Canva ช่วยเก็บงาน อันนี้ง่ายที่สุด อ่ะ ข้อสาม step ที่สามก็คือตั้งร้านขายแบบที่เราทำแค่รอบเดียว ก็คือไปที่ Etsy นั่นแหละ Etsy คือตลาดแรกที่ง่ายที่สุดนะคะ ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็เขามีเครื่องมือช่วยเราเยอะแยะเลย มี เอส อี โอ มียิง ad มีอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มต้นที่ Etsy ค่ะ แล้วค่อยกระจายไปที่ตลาดอื่น โอเคไหมอ่ะ ต่อมา step ที่สี่ก็คือทำวันละงาน นี่ ทำ product วันละหนึ่งชิ้น ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็ดี แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็อย่างน้อยๆหนึ่งชิ้น เป็นหลัก แล้วก็ส่งงานทุกวัน อ่ะ ยากหน่อยมือใหม่ แต่ถ้าคุณทำแค่นี้ได้ก็จบแล้ว แล้วยุคนี้ใช้ ChatGPT ทำงาน เหมือนที่ป๊อปทำ Apple Watch อะ มันง่ายมากเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปไหนมาพาทำอีกรอบเอาไหม เออ ป๊อป ป๊อปส่งงานไปนี่ก็ ป๊อปส่งงานแค่สองวันเอง <laughs> แต่เป็นสองวันที่ยี่สิบกว่า list แล้วอะ เออ มันทำง่ายแล้วก็เพลินมาก สนุกมาก gen ไปเรื่อยๆ gen พลิ้วๆ ชิวๆ ชิวๆไป แล้วก็มารวมส่งครั้งเดียวตอนหัวค่ำ เออ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องส่งหัวค่ำ ดีไหม อ่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ พาทำแบบนี้ ก็กดพิมพ์ว่าชอบค่ะ อ่ะ ไปด้วยค่ะ อ่ะ เอาด้วยคน อยากได้พันเหรียญ แบบนี้ เดี๋ยวจะบ้ายอแล้วก็จะมาคอนเทนต์แบบนี้ให้อีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเค <laughs> เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจ คอมเมนต์ แชร์เชออะไรอย่างเงี้ย เออ เอาสักอย่างหนึ่งหรือสองอย่างก็ได้ กดแชร์ก่อน แล้วก็เขียนคอมเมนต์ว่าชอบค่ะ เออ จะได้มาพาทำ step ถัดไป เดี๋ยว step ถัดไปเนี่ย จริงๆมีอีกหลายอย่างในหัวมากเลย แต่เดี๋ยวค่อยๆเรียบเรียงขึ้นมา ตอนนี้ไปหา product แรกของคุณให้เจอก่อน ถ้าไม่เจอรอ เดี๋ยวจะมาพาทำ อ่า โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วทุกคน ขออนุญาตไปทำ product ที่สองของป๊อปกันนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย